ในยุคสมัยหนึ่ง เกม PC ที่ได้สร้างปรากฏการณ์แนวเกมแอคชั่น RPG สไตล์ Diablo 2 Fever มีทั้งค่ายเล็กและค่ายใหญ่ทำเกมสไตล์มุมกล้องไอโซเมตริก พร้อมกับสกิลและออปชั่นอาวุธที่ทรงพลัง มีหลายเกมที่ใช้แนวทางเกมธีมของตัวเอง ทั้งไซไฟ แฟนตาซี จนไปถึงแนวสยองขวัญ และกล่าวถึงเกม ตำนาน Diablo ธีมเทพนิยายกรีก เกมนี้ Titan Quest 2 เกม Titan Quest 2 เป็นเกมผลงานภาคต่อจาก Titan Quest ที่ออกวางจำหน่ายมานานนับ 10 ปี โดยครั้งนี้เป็นผลงานการสร้างของกิมลอเกม และจัดจำหน่ายโดย THQ Nordic ที่ยังคงคอนเซปต์เล่นเกมคนเดียวและการเล่นแบบ co-op แต่มาครั้งนี้มีโหมด PVP อีกด้วย เกม Titan Quest 2 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายคลาสสิก และการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับสัตว์ประหลาดในตำนาน ภายใต้ความอัศจรรย์ของกรีกโบราณ และทีมงานจินตนาการที่สร้างขึ้น ในภาคนี้จะเป็นการต่อสู้กับเนเมซิส เทพีแห่งการแก้แค้น มาพร้อมความเกรี้ยวกราด และลงโทษทุกคนที่ต่อต้านเธอ ผู้เล่นเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีพรจากเทพที่ไม่อยากออกรบกับเนเมซิสโดยตรง จึงได้มอบภารกิจอย่างลับๆ ไปต่อสู้กับทวยเทพ เกม Titan Quest 2 ยังคงนำเสนอระบบตัวละครที่ยืดหยุ่น สร้างฮีโร่ของคุณเอง รวมทั้งถึงคลาสรวมความชำนาญ 2 สายอาชีพไว้ด้วยกัน การบริหารแต้มกิลด์ที่ได้จากการต่อสู้ทำ quest เพื่อบิวตัวละครให้มีความหลากหลายให้มากขึ้น เกมนั้นจะเน้นไปที่ loop ไอเทมที่หนักหน่วง แม้แต่หอกธรรมดาก็ยังสามารถอัปเกรดเป็นอาวุธที่มีเอกลักษณ์ได้ ศัตรูสามารถรวมกลุ่มเพื่อเพิ่มความท้าทายได้ เช่นการ support skill เงื่อนไขการแพ้ทางธาตุ และทำให้ศัตรูมีมิติมากขึ้น Titan Quest 2 เป็นเกมแอคชั่น RPG ลงให้เครื่อง PlayStation 5 Xbox Series และ PC และนี่คือทั้งหมดของเกม Titan Quest ที่มีอะไรนะ Channel นำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ